สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแฮงค่ะ ลักษณะเช่นนี้เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง และในส่วนของพายุโซนร้อนกำลังแฮงตาลิมที่อยู่บริเวณทะเลจีนตอนใต้ กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆค่ะ ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย โดยคาดว่าสิเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 นี้ค่ะ ตรวจสอบฝนค่ะ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่น ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และประเทศลาวค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนหลายก็บริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะ อยู่ที่ 29 ถึง 34 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน